เรื่องของปฏิบัติการกันนะครับอย่างที่เขาเกริ่นกันไปว่าตอนนี้ทางรัฐบาลเองนะครับบอกว่าเรื่องของการปราบปรามยาเสพติดนี่เป็นวาระสำคัญของประเทศนั่นเองนะครับล่าสุดจะมีการเปิดในส่วนของยุทธการไล่ล่านักค้าอีสานเหนือหลายจังหวัดครับได้เปิดปฏิบัติการนี้ในการลงพื้นที่ของแต่ละจังหวัด
ค่ะ
ไปเบิงที่จังหวัดร้อยเอ็ดกันนะครับนายทรงพลใจกริมครับผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดได้มีการแถลงผลการดำเนินการยุทธการไล่ล่านักค้าอีสานเหนือ 252 เด็ดปีกนักค้า No place for drug นะครับโดยมีพลตำรวจตรีทรงพลบริบาลประสิทธิ์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดร้อยเอ็ดพร้อมด้วยหน่วยงานทหารฝ่ายปกครองและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมที่ตำรวจภูธรจังหวัดร้อยเอ็ดอำเภอเมืองร้อยเอ็ดนั่นเองนะครับตามนโยบายเร่งด่วนของสำนักงานตำรวจแห่งชาติตำรวจภูธรภาค 4และสำนักงานป้องกันและปราบปรามยาเสพติดจังหวัดร้อยเอ็ดได้ดำเนินการปราบปรามนักค้ายาเสพติดในพื้นที่โดยปฏิบัติการเชิงรุกสอบสวนขยายผลรวบรวมพยานหลักฐานและขอหมายค้น เขาดำเนินการปิดล้อมจับกุมและก็ยึดอายัดทรัพย์นะครับบุคคลตามหมายจับระหว่างวันที่15ธันวาคมที่ผ่านมาจนฮอด31มกราคมนะครับได้ออกหมายจับผู้ค้าและก็ผู้ที่เกี่ยวข้องในพื้นที่ตามหมายจับใหม่จำนวน39คนและก็ปิดล้อมตรวจจับคนนะครับจับกุมเป้าหมายอีก33คน รวมไปถึงสืบสวนติดตามจับกุมผู้ต้องหาคดียาเสพติดตามหมายจับข้างเก่าอีก4คนด้วยกันทั้งนี้นะครับยังสามารถจับกุมผู้ที่เกี่ยวข้องนะครับกับยาเสพติดทั้งผู้ค้าผู้เสพผู้ที่มีหมายจับรวมไปถึงการยึดและอายัดทรัพย์ที่ดำเนินการตามกฎหมายจับกุมผู้ต้องหาคดียาเสพติดได้กว่า 1,050 คนของกลางเป็นยาบ้า 859,000 กว่าเม็ดยาไออีก 33.77 กรัม ยาเค 45.13 กรัมมีอาวุธปืน 35 กระบอกกระสุนเครื่องกระสุนอีก244 นัด ยึดรถยนต์ได้44 คันนะครับและก็ทรัพย์สินอื่นๆรวมมูลค่าประมาณ12ล้านบาทนั่นเองนะครับ นี่ก็เป็นอีกยุทธการหนึ่งในการปราบปรามยาเสพติดนะครับนอกจากทางภาครัฐดำเนินการในเรื่องนี้แล้วสิ่งสำคัญเน้นย้ำเสมอครับคนที่อยู่ไกลโต
ค่ะ
ครอบครัวนะครับผู้นำชุมชนและก็พื้นที่ต่างๆสามารถเป็นหูเป็นตา
อืมสังเกตซอยกัน
ซอยเจ้าหน้าที่กันได้